มหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะ อรหันเตหิทัสหิจะ โลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อาตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหตา ภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวะอรหันเตหิ ทัสหิจะลาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมะยัมปิเยนะภควา เตนะเตนุปสังกะเมยะมา อุปสากมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามาติ อาตโขตาเทวตา เสยถาปีนามาภาลวาปุระปุริโสสัมมัชชิตังวา พาหังปาเสยปาสาเลยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมินชะเย อวะเมวะสุทาวาเสสุ เทเวสุอันตระหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุ อาตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุ เอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอาภาสีมหาสมโยปะวะนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตามิอิมังธัมมสมยังทักขิตายะ ทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติ อาตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสี ตัตตะภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตตโน อุชุกะ มะกังสุสาละ ถีวะเนตานิคะเหตวาอินท ริยานิ ลักขันติปันทิตาติ อาตโข อปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเจตวาสีลังเจตวาปะลิหัง อินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสู นาคามิอาตโขอปราชาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถัง อาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายาภูมิง ปะหายะมะนุสสังเทหังเทวมะ เทวกายัง ปะริปูเรสสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิ เยปุเยนะ ภิกขะเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนตุ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขะเวอะเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปะระมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานัง อะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตานังเอตปะระมะ เยวะเทวตาสันนิปติตา ภาวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิ อจิกิสมี ภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสมี ภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสมี ภิกขเวเทวกายานังนามามิตัง สุนาถะสาธุกัง มนาสิกโรธาภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโข เตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวาเอตทะโวจะ สีโลกามนุกัสมี ยะถาภุมมาตะ ทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนา โลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมะนะสาสุธาวิปัสสันนามานาวิลา พิโยปัญจสเตยตวา วะเนกปิลาวัฏเว ตโตอามันตยิสตาสาวเกสรเนระเต เทวกายา อภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมักกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหงญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อเปเกสตมัทขุงสหัสสัง อาถปัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัทสุงอเปเกนันตมัทสุงทิสาสภาพุตาหุง ตัญจะสบังอภิญญายะวะวิก ขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวะเกสรเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหัง กิตตยิสมิ คิราหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขานากุมภากปิลวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวะนะวันโต วนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะชะสหสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสละสหสสหสสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลลสะ นิเวสนัง พิวโยนังสัตตสหัสสัง ยะขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคะ สมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถ ปัสสาสติ ขันธปานังอธิปติมหาราชายสติโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะระโถ ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัฏฐันละมานาอัตถังสุ วเนกปิลวัสเวเตสัง มายาวิโน ทาสาอาคู วัญจนิกาสัทธา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามะเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานะโท โอปะมัญโยจะเทวสุโตจะ มาตลิจิตตะเสโนจะคันทัพ โพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัช ชสา เอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมพลสตรา อาคูปายาคาสหยาติภิ ยมุนาทัตตระเถจะอากูนาคายสสิโน เอราวันโนมหานาโกโสปาคาสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิสุ วิสุทธจักขู เวหายสาตาวะนะมัชฌะ ปัตตาจิตราสุปันนาอิติตสานามัง อาภายันตทานาคะ ราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะ กาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิปะวะหยันตานาคา สุปันนาสารมะ สารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิ ระหเถนะสุ สมุทังอสุราสิตาภาตโร วาสวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญจามหาพิสมาอสุราธานะเวคาสา เวปัจจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจี สหสตัญจะภริปุตานังสเพวโรจะนามกา สันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมง สามโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะมง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสสา สหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวนตุจะเทวาสหดีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นาขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลา หกา วะ สูนังวาสโวเสโถ สักโกปาคะป ปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาริวะ อริทกาจโรชา จะอุมาปุปนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอนาอเนชกา สุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคู หารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสรากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโกธาตะไคหังปาโมขาอาคูเทวา วิจักขณาสทามตาหารคา ภาชา มิสกาจะยสัสสิโน ทานะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติทัสสิเตทัสรากายะ สเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเขมิกาดุสิตายามากาตกาจะยัสสสิโนสัมพิตระสัมพิตกา ลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมาลลติโนอาคูอัฏฐาโคปารณิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสเปนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เส สัทเถเต เทวนิกายา สัพเพนานาตวันนิโนนามันวะ เยนะอาคันฉุงเยจันเยสะ ทิสาสห ปวุฒชาติมะขีลังโอคตินนะ มะ นาสวัง ทักขิ ทักเขโมคะตะรังนาคังจันทวัง อาสิตาติตังสุรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโต สหสันนังกุมารโรติสะจะ โสปาคะสมิติงวนังสหัสสพรัมมะโลกานัง มหาพรหมทิ พิติถติ อุปปันโนชุติมันโต วิสมากายโย ยัสสสิโสทัสเสเตอิสราอาคู ปัจเจกวะสวัตติโตวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาลิโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสการหัสสะมันทิยัง อาทาคันหตาพันธะ ทาเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริเวปริวาเท เรถะ มาโว มุนจิตถะโคจินัง อิติตถะมหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหะชะ สรังกตวานะ เพระวังยถาปะวุสโก เมโขฐานะยันโตสวิชุโก สทาโสปัญจุทา วัติสังกุโท อะสยัง วะเสตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวะกิตวานะจักขุมาตโต อามันตยิสถา สาวเกสารเนสเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหะเคหิปกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามา ยะพาตะยะ พยาติตา ยัสสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาตี